หนึ่งจุดเก้า แปรผันเทอร์โบแปลงใส่ wasgate ลดปัญหาเทอร์โบรอรอบ boost สวิง
ไม่ได้เรื่องหรอก
ลองแล้วพี่นะ boost สวิงไม่หาย
ถ้าเกิดพี่ทำหายอ่ะ
อ่ะผมใจซื้อใจเลย
ถ้าเกิดไม่ได้พี่ให้สองร้อย
เงินเดือนผมไม่เอาเลยเลยนะ
เดี๋ยวดูจะหายไม่หายมึงไปรอดูมึงไปนั่งเลย เจอกันอีกแล้วครับผมสยามกูรูตามที่สัญญาไว้นะว่าเราจะมาทำ วี จี เอส หนึ่งจุดเก้า แปรผันเทอร์โบแปลงใส่ wasgate แต่งกันเพื่อลดปัญหาเทอร์โบรอรอบ boost สวิงกับ หนึ่งจุดเก้า รถเดิมๆนะไม่ได้มีเลยย้ำว่ารถเดิมๆนะ
พี่ใหม่ทำอะไรครับโอเวเกตเนี่ยผมลองแล้วพี่ไม่ได้เรื่องหรอกอันนั้นมาดูเลยเนี่ย
ลองแล้วพี่นะ
ลองแล้วลองรถมึงนะ
ลองแล้วพี่ ลองแล้วผมมา
เออ
แจ๋ววะล่ะ
ไม่ได้เรื่องพี่
คือแกว่งเหมือนเดิมเหรอหรือว่าไง
ครับใช่พี่ boost สวิงไม่หาย
ไม่หาย
เก็บมันอยู่เงี้ย
ชัวร์นะ
ชัวร์พี่
ถ้าเกิดพี่ทำหายอ่ะ
เงินเดือนผมไม่เอาเลยเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเงินเดือนอ่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเสี่ยงด้วย
มึงเอามาร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งควักเลยวางควักตังค์มาเลย
อ่ะพี่ผมให้พี่อ่ะผมใจซื้อใจเลย
เยอะไปถ้าไม่ได้พี่ให้ร้อยห้าสิบพอ ถ้าเกิดไม่ได้พี่ให้สองร้อย
โอเคพี่ตามมาเลยครับ
โอเคครับ
แต่ตกลงกันที่ว่า boost หายสวิงคือจบนะโอเคเป็นพยานนะครับเดี๋ยวดูกันว่าจะหายไม่หายมึงไปรอดูมึงไปนั่งเลย
ได้ได้ได้
เออลองดูเดี๋ยวมาดูว่าใส่ wasgate ไปแล้วอ่ะมันจะหายไหมวิ่งบน dyno โชว์เลยว่า boost มันหายหรือไม่หายนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาลองขึ้นรถกันก่อนลองดูโบเดิมติดรถว่า boost สวิงเนี่ยอาการมันเป็นยังไง โอเคก่อนเข้าไปมาดูกันว่านี่คือ หนึ่งจุดเก้า เดิมๆนะครับมีใส่กล่องนะครับผมก็มีเทอร์โบเดิมเป็นกระป๋อง wasgate แบบเดิมอยู่นะครับคันนี้มีหัวฉีดด้วยนะครับหัวฉีดของเฟก หนึ่งจุดเก้า นะครับผมครับไปลองดูว่า boost สวิงเป็นยังไงไปเดี๋ยวมาลองวิ่งกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างผมมาถ่ายอีกกล้องให้ดูชัดๆนะว่าตอนที่มันวิ่งอ่ะ boost มันสวิงเป็นยังไง เนี่ยครับเห็นไหมครับว่า boost พอมันขึ้นไปแล้วอ่ะ ฟาดไปสามสิบมันไปสามสิบกว่าด้วยอ่ะถ้าเกิดเกินเลขสามสิบผมบอกแล้วว่าโอกาสที่มันจะขาดอ่ะมันสูงมากนะครับแล้วมันห้อยลงมาเห็นปะ ขึ้นไปสามสิบแล้วก็ร่วงลงมาเหลือยี่สิบอย่างเงี้ย เห็นปะ พอมันขึ้นไปสามสิบปุ๊บมันร่วงลงมาเหลือยี่สิบงั้นเวลาคุณขับเนี้ยมันก็จะไม่แรงไงจังหวะ boost ฟาดขึ้นไปโอกาสขาดสูงแต่พอเรากดค้างมานานๆมันลดลงมาเหลือยี่สิบงั้นเวลารอบปลายเนี่ยมันจะห้อยมันจะไม่ดึงนะครับดูชัดทีนึงนะ เห็นปะ น่ะ ร่วงลงมาเลยแค่ยี่สิบเองนะ boost แต่จังหวะฟาดขึ้นไปมันข้ามขึ้นไปถึงสามสิบสามสิบห้าอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะขาดอันตรายมากผมบอกเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าพอหลังจากเราเปลี่ยนเอา wasgate กระป๋องเดิมออกแล้วใส่ modify ลงไปจะหายไหม อ้าวใส่เสร็จแล้วมึงมานั่งดูเองเลยนะว่า boost มันจะวิ่งไม่จะวิ่งเดี๋ยวถ่ายดูด้วยเป็นหลักฐาน เป็นไง ขึ้นไปสามสิบแล้วก็ร่วงลงมาเหลือยี่สิบอย่างเงี้ย เห็นปะ เป็นไง
โอ้นี่มันบน dyno พี่มันก็ไม่สวิงดิพี่ลองไปวิ่งถนนจริงดูดิครับเนี่ย
ทะลุสองร้อยแล้วเนี่ยสวิงวะล่ะ
มันบน dyno พี่มันก็ไม่สวิงหรอกพี่พี่ลองไปวิ่งถนนจริงดูครับเนี่ย
ฮะ สบายสบายว่ะเอาไง
ก็ต้องวิ่งไงพี่เพราะผมทำผมวิ่งถนนจริงดู
สรุปคือต้องวิ่งถนนจริง
ถนนจริงเท่านั้นนะ
อ่ะถ้าเกิดวิ่งถนนจริงแล้วมันไม่จะวิ่งแบบนี้อีกแดกตังค์นะ
เรียบร้อย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราวิ่งถนนจริงดูเป็นเปล่า เดี๋ยวมาดูเมื่อกี้บอกว่าอะไรบน dyno
บน dyno พี่
บน dyno ไม่ค่อยถังจริง
ครับ
อ่ามาถนนจริงแล้วกัน
มาถนน
แล้วดูอ่ะ เนี่ยสวิงไหมบูธ
นิ่งนิ่งเลย
เนี่ย
นิ่ง
บอกไอ้ตีด้วยร้อยหนึ่งเรียบร้อยนะ โดนแดก เนี่ยดู ลูกค้าดูนะครับนี่เกียร์สี่นะเกียร์สี่รอบไปถึงสองพันนะกดปุ๊บพุ่งปูดรูปรอบดูนะ นะ ดูนะครับรอบแค่สองพันนะเนี่ยกดปุ๊บ เนี่ยกดปุ๊บ นะ คือ boost มาทันทีเลย นะครับงั้นปัญหาเรื่องรอรอบหายแน่นอนไม่มีปัญหาเรื่องรอรอบด้วยแล้วคือ boost ไม่สวิงด้วยนะครับเนี่ย สามสองค้างๆเลยตั้งสามสองสามสองค้างๆแบบนี้เลยนะครับ ครับก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการแก้ปัญหา boost สวิงนะก็บอกยืนยันเลยว่ามันแก้ได้จริงๆครับ แต่การติดตั้ง wastegate เนี่ยมันต้องติดตั้ง wastegate ที่ออกแบบมาที่ถูกต้อง มีขาที่ยาวความยาวขาถูกต้องค่าเคความแข็งสปริงต้องถูกต้องนะครับมันถึงจะใช้งานได้จริงของเก่าวูบวาบวูบวาบนะของเก่าคือขึ้นไปถึงสามสิบ สามสิบห้าแล้วก็ไหลลงมาเหลือยี่สิบไปสามสิบใหม่ไหลมายี่สิบโอกาสทำให้ตัว ใบพัดแกนเทอร์โบขาดมีสูงมากนะครับ boost สวิงอ่ะ อันนี้ไม่สวิงนะขึ้นขึ้นไปเลย ลูกค้าต้องการปรับต่ำกว่าสามสิบก็ปรับได้นะเราปรับกันเองครับผมที่สอนไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปดีๆแบบนี้สยามกูรูนะผมครับกด subscribe ให้ด้วยนะผมครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ